ปึ้ง สวัสดีค่ะทุกคน กลับมากับคลิปอะไรวะ unpack เหรอ unpack แหละ unpackaging วันนี้ค่ะเราจะมา unpack <laughs> unpack อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ membership kit กันนะคะ จาก Weverse ก็คือเห็นที่อยู่อีกแล้ว มีฝั่งไหนที่ไม่เห็นอ่ะฝั่งนี้ อันนี้นะคะ มาจาก Weverse เลย เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราได้กล่องจาก Weverse คือไม่ใช่ปีที่แล้วไม่สั่ง ปีที่แล้วสั่ง แต่ว่าเหมือนแบบเขาส่งมาทีเดียวเรา unpack อะไรเงี้ย เราก็เขาส่งกลับมาไทย แต่ว่าอันนี้ก็คือมาเป็นกล่องแบบกล่องของเราเลยอะ่ะ เออ ก็ตื่นเต้น อันนี้สั่งกับร้านโปรไฟล์ม่วง <laughs> ก็คือม่วงทุกร้านแบบหนึ่งขอหาก่อน นั่นแหละก็คือดีใจต้องรีบมาเลย เพราะว่ามันยิ่งใหญ่อันนี้คือแบบซื้อ1ปี1ครั้งอะไรอย่างงี้ก็คืออ๋อ ซื้อกับร้าน 1928X คนดีคนเดิมของเราอีกแล้ว เป็นร้านที่สั่งบ่อยเนาะ เป็นคนละร้านกับปีที่แล้ว แต่ว่าปีนี้สั่งของเขาบ่อยมากอะ เออ นั่นแหละ เป็นร้านที่ไว้ใจส่งเร็วนะคะ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร อันนี้น่าจะรอแบบกี่เดือนนะ 2-3 เดือนได้มั้ง เออ นี่ว่าถ้าสั่งตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แบบเปิดอะน่าจะได้ช่วงเดือน6แต่ว่าอันนี้เราสั่งตั้งแต่ช่วงเดือน คือสั่งแท่งไฟอะแท่งไฟ น่าจะเดือน น่าจะสั่งเดือน6มา เออ แล้วก็รอน้องมา อุ้ย มาแล้วนะคะวู้ฮู้สิ่งหนึ่งในการแพ็คของเก่าเลยเนี่ยคืออะไรรู้ไหม เขาไม่ห่อ bubble ให้ แต่ว่ามันจะเป็นไอกระดาษยืดๆแทนอะนี่ก็เป็นกระดาษยืดๆยืดๆแบบนี้ อันนี้น่าจะมาจากเกาเลยนะ ใช่เขาห่อมาให้ซึ่งมันก็ไม่ได้รับความเสียหายอะไรมั้งนะ ของปีที่แล้วอ่ะยังมีบ้างนิดนึงแบบกล่องข้างๆบุบอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่มีเลยนะ แล้วก็น่าจะกล่องเล็กกว่าปีที่แล้วด้วยปีที่แล้วหนากว่านี้ แต่ว่าความกว้างความอะไรอย่างงี้น่าจะเท่ากันเนาะเก็บกันอันนี้ เก็บไว้ห่อใส่อย่างอื่นให้เขา เออก็ไม่มีอะไรนะคะออกเราจะมาดูกัน อันดับแรกเลยนะ ติดเอียง <laughs> มันต้องเอียงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้ติดกับกล่องตั้งแต่แรก ก็คือแกะยังไงนะ <laughs> ใช่ คือฉันต้องแกะอีสิ่งนี้ออกเว้ย ใช่ อันนี้เป็น member kit member kit ของวงอะไรของเพจนะคะ คือติ่งวงอื่นได้หรอ ของวงอื่นกูมีหรอ ก็ไม่มีหรือเปล่า อุ้ยน่ารักอะ ของเพจเนาะ ก็คือเป็น member เพจ Global Official Fan Club เนาะ เป็นปีนี้มาเป็นแบบ เรียกว่าอะไรอะ เป็นกล่องแบบ kit ในการเข้า Astarum City เนาะ ก็จะมีแบบ เนี่ยมันเขียนว่าอะไร Welcome to Astarum, you invite to Astarum, a unique world where your journey begins. This is the home of Plave, a place that grows more and vibrant and detailed, fueled by the love and support for Puli นะคะ อันนี้ที่แกะออกมาเมื่อกี้ อันนี้คืออะไร อันนี้คือบัตรนะคะ บัตรประชาชนเนาะ ของ การเข้า Astarum เนาะ นี่ อันนี้เปิดให้ดู นี่ ก็คือปีที่แล้วมีบัตร1ใบ ปีนี้ก็คือมีอีก1ใบเนาะ แล้วประเด็นคือข้างหลังอ่ะมันพิมพ์ชื่อเราเว้ย แบบมี Pavel ID มี name แบบ ก็คือเรากรอกชื่อจริงไปก็คือเป็นชื่อจริงนามสกุลเราเลยอ่ะ เนี่ย นี่ ปิดไว้แป๊บนึงปิดยังไง นี่ อันเนี้ยน่ารักมากเลยแบบยายพึลลี ยายพึลลีผม3เส้น <laughs> โอ้ยโคตรน่ารักเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะบนกล่องกันนะ แต่วันนี้ก็เก็บกับพับแล้ว มันน่ารักมากเลยอะทุกปีเลย คือฉันทำมีทั้ง2ปี คือตอนซื้อก็ไม่ได้คิดอะไรอะ <laughs> แต่ว่าพอซื้อไปก็เริ่มคิด เริ่มเคส มาเราจะมาแกะกันนะทุกคนนะ ใช้นี้เหอะ <laughs> ใช้อันนี้เราดูไม่ถนัดเลย นี่อันนี้แกะพลาสติกออก ปึ้ง นี่ก็จะเป็นกล่องเหมือนแบบกล่องหูช้างอะเธอ แล้วคือข้างหลังก็คือมีแบบเป็นจริงเป็นจัง Official Merch เนาะ อันอื่นไม่เก็บนะ อันที่เป็น Season Greeting นี่ก็ไม่เก็บนะ แต่ว่าพอเป็นอันเนี้ย จริงๆว่ะ <laughs> ต้องเก็บจริง คือตอนแรกอะจะไม่ได้ซื้อแล้ว เพราะเรารู้สึกว่า เอ้ย ช่วงนั้นเพจก็ comeback พอดี แบบ เอ้ย ไม่ กำลังทรัพย์ไม่พอ อะไรอย่างเงี้ย ว้าย กำลังทรัพย์ไม่พอ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยไม่ได้ซื้อ แต่ว่าพอเหมือนแบบ เขาไม่บอก เอ้ย เปิดอีกรอบนึงนะคะ นั่นๆ กูวิ่งเลย กูวิ่งเลยนะ นี่ อุ๊ย มาแล้ว กล่องสีชมพู บานเย็นสุดๆไปเลย นี่ ปึ้ง เหมือนจะมีอะไรน้อยกว่าปีที่แล้วนะ ซึ่งมันควรจะมีอะไรน้อยกว่าปีที่แล้วจริง เพราะว่าอะไร กูซื้อว่ากูก็เก็บนะ กูไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย อันนี้นะคะ อันนี้เป็นโปสเตอร์ที่ไม่กล้าแกะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ แป๊บหนึ่ง อันดับแรกเลย ก่อนแกะเนี่ย ขอแปะอันนี้ก่อน แปะให้มันตรง ประมาณนี้นะ มีโอ้ย visitor pass ว่ะ เป็นแบบผู้มาเยือนนี่ อะไรแบบนี้หรือเปล่า คิดอยู่ <laughs> ว่าจะเอาไปคอนด้วยดีไหม แต่มันเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ที่ยังไม่แกะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กการ์ดนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อุ๊ยกระใส ทำนาโผล่มาสองคนแรกตลอดไปเวอร์นะ เอาลงว่าคือฉันมาเห็นทุกคนเลยนะยกเว้นเยบี้ ลูกกูตัวเล็ก <laughs> นะครับ แล้วก็มีคีแคบ โอ้ยคีแคบน่ารักมาก โอ้ยน่ารัก แล้วก็อันนี้เป็นพาสปอร์ตเห็นไหมมันบอกแล้ว อันนี้คือแบบพาสปอร์ตตรวจคนเข้าเมือง มีจริงๆนะคะพาสปอร์ต มี โอ้ย so cute น่ะ แล้วก็อันนี้เป็น อะไรวะ อ๋อ guidebook guidebook สวยนะ detail สีชมพูใดเอ่ย นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง แต่ว่าเป็นกระดาษ โอเค เราเอากล่องลง มาแกะทีละอย่าง อะไรก็ไม่รู้อ่ะอันเนี้ยไม่ คือเราอะเคยเห็น preview เมื่อแบบ นั่นแหละช่วงที่แบบคุณดูจอได้กันก็คือช่วงแบบเดือน4เดือน5อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเดือน6ก็คือเป็นของต่างประเทศ เราเห็นแล้วเราก็กรีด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  สิ่งที่เราจำได้ก็คือ น้องพึลลีผม3เส้น จำได้แค่นี้เลย นอกนั้นคือกูจำอะไรไม่ได้เลย มา เราจะมาดูด้วยกัน ใหม่หมดนะคะ กลิ่นกระดาษก็คือหอมมาก อันนี้คืออะไร ว้าว โอ้ เป็นรูปเมือง เป็นรูปเมือง แบบ แต่ว่าเป็นธีมสีชมพู ก็คือเป็นรูปเมืองแอมสเตอร์ดัมเนาะ มีเพป มีที่ดูหนัง มีอึนโฮที่กำลังกิน หมี่หอยลายอยู่เนาะ แล้วก็มีบ้านของฮามินเนาะ ชินชังคัมโอ๊ก แล้วก็มีพูเลฟราดิโอเนาะ แล้วก็มีเมกะบ็อกซ์ แล้วก็มีเรดอายที่ของพี่เยจุน แล้วก็มี นี่เป็นของน้องฮามินเหมือนกัน แล้วก็มี ยาน เนาะ โอ้ย แล้วก็มีซองฮีด้วย แล้วก็แบมบี้โชว์ อุ้ยโปสเตอร์นี่มันแบบน่ารักมากเลยอะแบบ ดีนะ ดี ใช่ แต่ว่าเราไม่เอามาใช้หรอกทุกคน เราก็เก็บอยู่ดี น่ารักอะ เหมือนจะได้ของ น้อยกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า แต่มันก็ดูได้เยอะอยู่นะ ในมโนจิตฉันมันก็แอบได้เยอะอยู่ อันนี้เดี๋ยวค่อยเปิด น่าจะมี detail ฉันอยากเปิดอันนี้ ฉันอยากเปิด นางฉันว่าอันเนี้ยน่าจะได้เข้ารอบไปคอนเสิร์ตกับฉันด้วย <laughs> แน่ๆเลยนะ น่าจะเอาไปปั๊มหรือทำอะไรสักอย่างได้ เป็นพาสปอร์ตนะครับ จึงๆ ไปแอสตราของเมืองแอสตารัมเนาะ นี่ไงโยกอนเห็นไหม อีโยกอนสวัสดีครับบริการ แต่อ่านภาษาอังกฤษให้ฟัง The Ministry of Foreign Affairs of Astarum requests all whom it may concern to permit the bearer Puli to pass freely without delay and hindrance and to provide every possible assistance and protection in case we need มีต้องใส่อินด้วยนะต้องมี อุ้ย น่ารัก อันนี้ไม่ต้อง อันนี้อาจจะไม่ต้องปิด น่ารัก ยายพึลลีก็คือเป็นสีนี้ตลอดไป เออ มีให้ใส่ช่องใส่ชื่อ มีให้เว้ย เก็บ detail ดีนะเนี่ย Amendment of Endorsement แล้วก็มีวีซ่าด้วย โอ้ยมันเลิศนะ คุณแม่นะ โอ้ยเลิศอ่ะ คือถ้าฉันเป็นพึลลีที่รวยเนี่ย ฉันคงจะพกสิ่งนี้ไปแล้วก็ไปแบบปั๊ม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  ไอตัวปั๊มของแบบของเพจทุกประเทศอะที่แตกเป็นสติกเกอร์อะ เออ ฉันคงทำอะแต่ว่าไม่รวย <laughs> ไปของไทยเนาะ เออ นี่มีชีอยู่ข้างหลังเลย น่ารักอะ โอ้ยน่ารักจัง ฉันว่าสิ่งนี้ต้องได้ไปต่อ ต้องได้ไปเที่ยว แน่นอน 1,000,000% <laughs> แบบเอ้ย ไปนู่นไปนี่ไปเกาหลี เก็บไว้เดี๋ยวเลอะ อ่ะ อันต่อไป keycap แบบพวงกุญแจ keycap แบบ ว้าวน่รักมาก นี่เขียนข้างหน้าอะไร Pep Global Official Fan Club Remember Keep คือฉันเห็นอันเนี้ยแล้วฉันอยากได้มาก นี่สวิตช์ข้างในเปลี่ยนได้ปะ เป็นสวิตช์สีน้ำเงินนะ แต่ว่าเหมือนรุ่นตัวสีน้ำเงินก็น่าจะได้นะ เราชอบอันนี้มากเลยอะแต่น่าจะเปลี่ยนไม่ได้จริงนะ เท่าที่ดู ดึงออกแล้ว ไม่ดึงแล้วกันนะ <laughs> อุ้ยแต่มันน่ารักอะ เออ น่ารักเลยล่ะ คือชอบอะอยากเอาไปแขวนเอาไปอะไรเงี้ยมากเลยอะ น่ารัก เออ น่าแขวนไปคอนเนาะ เออ keycap แบบ ปอกแป๊กปอกแป๊ก เป็นจริงเป็นจังซะด้วย เออ <laughs> คือตอนแรกคิดเล่นๆว่าเอ้ยหรือว่าจะมาเปลี่ยนใส่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอะคีย์บอร์ดของตัวเองแต่ว่าไม่เอาละน่ารัก <laughs> เป็นเนี้ยแหละน่ารักกว่าเยอะเลย อันนี้อาจจะได้ไปต่อเฮ้ยแต่ของปีนี้ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะดูเอาไปใช้ได้จริง มากกว่าปีที่แล้วนะปีที่แล้วมาดูจะเป็นแบบ กระดาษเยอะอะไรเงี้ยแบบเป็น หนังสือเรียนภาษาแอสซัมนู่นนี่นู่นนั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นอันเนี้ยมันดูใช้ได้จริงเยอะแบบโยกรก็พกไปคาเฟ่ได้เอาไปคอนได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มีประโยชน์ดีอะไรเงี้ย อันนี้ขอแกะ คำถามคือ กูจะม้วนกลับไปได้ปะ ไม่เก็บใส่ปอกแหละ แป๊บนึงหาที่ นี่ มันม้วนมาโอ๊ย เห็นดูคนแรกก็ไอ้เหี้ยอุ๊ยหล่อ มันทำไม่ได้ทุกคนแป๊บนึงนะเราขอดูเองนะ โว้ว โว้ว อ่ะพลิกดูเบาๆหล่อมากครับหล่อมากครับทำไมหล่อขนาดนี้ครับ ใช่ถึงได้บอกไงว่าอันเนี้ยมันออกมาพร้อมแดชเพราะฉะนั้นชุดหรือว่าอะไรก็ตามอ่ะก็คือจะเป็นตามของแดช ซะส่วนใหญ่หมดเลยแหละ อะไรอย่างนี้เก็บ หล่อมากไม่ติด อะไรที่ได้มาเป็นซื้อของอ่ะไม่เคยติดเลย ลองดู นี่คำถามคือจะเก็บกลับไปได้ไหม ไม่ได้นะคะ <laughs> เก็บไงวะ เป็นหน้าผู้ชายเบี้ยวนะ สาเหตุที่ไม่เปิดเพลงเพราะอะไรเพราะว่าคิดไม่ออก นั่นนะเดี๋ยวลองม้วนให้มันเล็กดูก่อน นะจะได้ลองใส่เข้าไป ได้แหละได้ นี่แหละ เขาคิดมาแล้วไงว่าคนไม่เป็นก็ต้องทำได้ อันต่อไปก็คือกาใส คือตอนแรกอ่ะก็คิดอยู่เพราะปีที่แล้วอ่ะว่าจะขาย ไม่ใช่ปีที่แล้วว่าจะขายคือปีที่แล้วก็ขายแล้วขายการ์ดเนาะคนที่เราไม่ได้เก็บแต่ว่าการ์ดใสมันแบบมันแรมากอ่ะไม่อยากขายเลย <laughs> ชอบของทุกคนเลย ใช่ชอบของทุกคนเลย น่ารักมาก แบบ โอ๊ยเธอดูสิ โอ๊ย น่ารักทุกคนเลยอ่ะ น่ารักไอ้พี่ ลูกชายมามีน่ารัก โอ้ยมันแบบมันดีนะ การ์ดใสแบบจาก official แต่ว่าแอบบาง คือมันก็พอจะมีความแข็งแรงประมาณนึงแต่ว่าบาง นี่ ข้อดีของการ์ดใสคืออะไรรู้เปล่า คือเราสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ทุกคน นี่ <laughs> คือเราสามารถทำอะไรที่มันเกี่ยวกับคู่ชิปได้นะทุกคน <laughs> เนี่ยอะไรแบบนี้ เออ อะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ แบบ แบบ นี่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  คือเราสามารถทำอะไรแบบนี้ได้เว้ย <laughs> นี่คือสาเหตุที่เราไม่ขายหรือเปล่า เออ เอาเป็นว่าเราจะไม่ขายสิ่งนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมัน official เนาะ เออ อะไรเงี้ย แต่น่ารักอ่ะ น่ารักมากอะ มุมุ พี่โนอาหัวใจ ใช่ ฉันว่าลงไปคนก็น่าจะอยากซื้อแต่ว่า ไม่ขาย <laughs> ไม่ขายค่ะ แบบหนึ่งขอหาวิธีเก็บก่อน ใช่ น่ารักเนาะ เออ น่ารักทุกอันเลย แต่ราคาเท่าเดิมนะ ของแน่นอนว่าแต่ราคาเท่าเดิม แต่มันแบบมันก็ดูจะใช้จริงได้นะ ก็คือใจก็คือมุ่งไปอันต่อไปก็คือ แพ็กการ์ด ที่หนามากปีที่แล้วหนากว่านี้เพราะว่ามันเป็น3อันที่แบบมาอย่างเดียวอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือมาเรามาดูทีละอันโอ้โหการ์ดติดกันด้วยอะชิบหายแล้วมาดูกัน ยังไงพึลิเตวัสซอ อุ้ย อาเซรุอิบกุ เข้าเมืองเข้าเมือง อาเซรุ่มอุ่นก็ฮอนยองฮี ออซอโอเซโยข้างหลังเพิ่งเห็นว่าข้างหลังมีนี่นะมีเขียนนะมี Welcome พึลี่ออซอโอเซโย 오늘 때 안 힘들어 มี기다리고 잘 왔어 불리야 แล้วข้างหลังเขียนว่า 있었습니다 น่าจะเขียนต่อกันนะเรา ขอดูก่อน Welcome พุลียินดีต้อนรับ กำลังรออยู่เลย อุ๊ย น่ารักกำลังรออยู่เลย น่ารัก เฮ้ย ข้างหลังก็มีเขียนรัวๆ 우리 집 진짠 고양이 เป็นแบบที่ที่ควรจะมาพักอะไรอย่างงี้ อุ้ยพี่น้องก็น่ารัก <laughs> แล้วก็생각보다 아득한데 เอ้ยอุ้ยลูกชาย 너무 좁아 มันเล็กอะเล็กเกิน ยุนโฮมันหล่อเว้ย คูบุ๊คคิงวัตกรรม คูบุ๊คคิงนั่นนะ <gasps> 보기보다 괜찮습니다 ดูไปดูมาก็ดูโอเคเออ หล่อหล่อจริง โอ้ยมันมี3อันมี4อัน โอ้ my god เฮียการเยอะมาก มึงอันนี้แบบ ขาวดำมาก ดูดิ ดูดิ หล่อจัดข้างหลังก็คือเขียนว่าเซ็กซี่โดเบโรมัน โอ้ยหล่อ มึงการดำนี่คือดีมากอะ ไงเปียงไงดิเป็นอะไร ลูกชายฉันหล่อนะ ลืมวันนี้เทนดา ลืมเทนดาพูดสงี จริง ครูวูฟคิงเนี่ยเขาจะเป็นวูฟคิงให้ได้ น้องคาฟินก็หล่อแบบ เจคิวนอฮันบาดี้ เจคิวนอคืออะไรก็ไม่รู้อะทุกคน โอ้ยเนี่ยอันนี้ดีมากอะโอ้ย เก็บเก็บ <laughs> เก็บค่ะ อยากเก็บ5คนเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าหล่อทุกคนเลย แบบบ้ามาก เคมีบ้าง อันนี้สุดท้ายเราแกะเมื่อกี้ก็คือ Asterum City Guidebook สีเหมือนแบบ เหมือนบาร์บี้อยู่นะ โอ้ ก็ feel guidebook จริงๆอะแหละ โอ้ยเอาไกด์เอาไกด์ไกด์หล่อขนาดนี้นี่คือขอทัวร์สักเดือนนึงนะคะ หล่อมาก ดีนะเนี่ย ทำดี อุ๊ย ชีฮีมิบอกเลยอะว่าแบบ1 2 3 4ตรงไหนคืออะไรบ้างอะ อู้ เหมือนจะมีคนทำไว้ในทวิตแบบที่สแกนอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปดูเนาะ เออ ก็ขอดูในนี้เอาละกัน เฮ้ยแต่ดีอะ ดีมาก แบบ ซองวีนู่นนี่นู่นนั่น นู่นนั่นอะไรเงี้ย เออ มีเขียนอธิบายอะไรงี้ เลิศเลยล่ะ PUTV มีไกด์ทิปด้วยนะ มีไกด์ทิปทุกอันด้วยนะ เราก็น่า ฟูรีราดิโอ เลิศเลยล่ะอันเนี้ย ยาซอบบอนยอรึเมโลดี้ทาวเวอร์ น่ารักอ่ะ เยกา เยกาบ็อกซ์ เมกาบ็อกซ์หมายก็เยกาบ็อกซ์ น่ารักอ่ะ เรดอาย เป็นที่ของพี่เยจุนนะ นี่อัลปากา แกะฮาโนอาจิมอะ แล้วเขียนรูปจิมที่เป็น รูปบงอ่ะ โอ้ย เออ ชอบที่แบบมีอธิบายแต่ละ tower อะไรเงี้ย บัมบี้โชว์ มินิสกูปวน ปุ่ม ฉันชอบอีก detail หนึ่งคือมีภาษาแอสตารัมอยู่ข้างบนนะคะ ของปีที่แล้วมี guidebook ในการอ่านภาษาใช่ไหม ก็คือแปลเป็นแอสตารัมมาเป็นเกาหลี ถามว่าอ่านออกไหม ไม่ <laughs> ขี้เกียจ ไม่แปลแล้ว กูช่างมัน อ่านภาษาเกาหลีอย่างเดียวพอจบ อันนี้ก็เลย โอ้ย ตึกว่ะ ชื่อตึกของอึนโฮก็คือไข่กุกซูแบบ เตี๋ยวหอยลายไปเลย แล้วก็มีตึกชื่อ Silver Ho Dance เดือนสุกจัง นี่เขาได้ที่สี่เขาเปิดเลย ชินจังกับ โอ้ยน่ารักเนาะพึลลี25ค่ะ เป็นเพียงอีจองงี้ป่ะ โอ้ยแต่มันน่ารักอ่ะ อันนี้แบบ detail เล็กๆน้อยๆอ่ะ มันน่ารัก น่ารักไปหมดเลย ดีนะ ดีนะ ประมาณนี้นะคะ ก็หมดแล้ว กับแอสตารัมเนาะ กล่องเขาเรียกว่า member kit ของปี 2025 กล่องที่2 เนาะ ก็เดี๋ยวเราดูว่าปีหน้าจะมีอะไรให้เรามา ตื่นเต้นกันอีกเนาะ ซึ่งเราเชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทีมงานจะต้องใส่อะไรที่มีอะไร มี หินบางอย่างแน่นอน แต่ว่าชอบมาก อะไรประมาณนี้ ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน เมื่อ ได้ของมาอีก <laughs> บ๊ายบาย